สวัสดีครับ ผมนายพันกร อนุรักษ์กำธร รหัสนิสิต หกสี่สองสี่สามหนึ่งแปดสอง ชื่อเรื่องแสงสว่างสื่อใจคน ที่มาและความสำคัญนะครับ สังคมเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีทั้งชายและหญิงปะปนกันต่างจากคนละที่ต่างวัฒนธรรมภาษาก่อกำเนิดเป็นสังคมที่เราใช้ชีวิตในทุกวันนี้สังคมมีกฎเกณฑ์เช่นกฎหมายข้อห้ามต่างๆที่แตกต่างกันออกไปแต่ละประเทศ ซึ่งมันทำให้ควบคุมคนในสังคมได้ง่ายและลดปัญหาอาชญากรรมได้ ซึ่งเราจะเห็นวิธีการรวมตัวก่อให้เกิดสังคมขึ้นมา เช่นไปคาเฟ่ไปกินข้าว หรือที่คนชอบไปมากที่สุดก็คือการไปเข้าสถานที่บันเทิง และเราจะเห็นคนที่ไปสถานที่บันเทิงก็จะมีอายุที่ ยี่สิบ ปีขึ้นขึ้นไป สังคมในร้านเหล้าสถานบันเทิงทำให้เรารู้จักกับคนใหม่ๆ ทัศนคติที่เราเจอหรือนิสัยคนเราก็เจอได้จากการดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเราจะได้ยินคำพูดใครคอแข็งเท่ากับเก่งที่สุดสุดยอดและเป็นที่ยอมรับในหมู่ของเพื่อน แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ไม่ได้กินแต่ถูกชักชวนแต่ปฏิเสธไม่ได้ทำให้ถูกเหมารวมว่าเป็นคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์และถ้ายิ่งดื่มมากก็ยิ่งทำให้ขาดสติทำให้เกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนเช่นรถชนอาจถึงขั้นที่ทำให้เสียชีวิต ซึ่งเราเห็นได้ตามข่าวหรือสื่อโซเชียลหรือเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ถ้าหากไม่ได้ระมัดระวังในการดื่มทำให้สนใจทำให้สนใจที่จะศึกษาเพื่อเราจะหาสาเหตุถึงแรงจูงใจและพฤติกรรมของคนทำไมถึงเลือกที่จะกินเหล้าที่ที่สามารถเข้าสังคมจากสิ่งอื่นได้ครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาพฤติกรรมของคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ สอง เพื่อศึกษาทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกกินเหล้าเพื่อเข้าสังคม สาม เพื่อศึกษาแรงจูงใจในการดื่มแอลกอฮอล์ของนักศึกษามหาลัยแห่งหนึ่ง แนวคิดและทฤษฎี ทฤษฎีที่เลือกเอามาใช้นะครับ คือปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ของจอร์จเฮอร์เบิร์ตเฮอร์เบิร์ตมีดในทางสังคมวิทยาให้ความสำคัญกับการให้ความหมายต่อสัญลักษณ์ในสังคม และการกระทำทีละที่แสดงออกมาว่าระหว่างคนและสัญลักษณ์ในชีวิตประจำวันตลอดจนพื้นฐาน การเรียนรู้ของมนุษย์ที่มีผลต่อการกระทำหรือเว้นกระทำในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ซึ่งในการกินเหล้าก็นับเป็นเชิงสัญลักษณ์ในรูปแบบของการเข้าสังคมของทุกวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าการเข้าร้านเหล้าคือการเข้าสังคม เพียงเพราะเกิดจากคนไม่กี่คนแสดงให้เห็นว่ากินเหล้าแล้วมีเพื่อนนะทำให้เกิดเป็นสัญลักษณ์ของสังคมทุกวันนี้ว่าการกินเหล้าเป็นการเข้าสังคมอย่างง่ายที่สุด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้ทราบถึงพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ สอง ได้ทราบถึงคนที่เลือกดื่มแอลกอฮอล์ของนักศึกษามหาลัยแห่งหนึ่ง สาม สามารถนำข้อมูลไปเป็นประโยชน์ในการศึกษาพฤติกรรมและทัศนคติของการของคนที่ดื่มเหล้า นำไปต่อยอดในการวิจัย โดยนำไปต่อยอดเป็นงานวิจัยโดยจะเก็บข้อมูลตัวอย่างจากกลุ่มคนตามหน้าร้านเหล้าด้วยการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ